ตั้งแต่เรียนภาษาไทย รู้บ้างไหมภาษาอื่นก็มี ภาษาบาลีควรจด เป็นภาษาที่พบกันอยู่มากมี มีอักษรสามสิบสาม มีตัวตามห้าแถวนะสี่ นิยมใช้ลอจุฬา อย่างเช่นกีฬาจุฬาก็มี ใช้ริกันอยู่มากล้น ภริยาเป็นต้นจริยาก็ดี นี่ไงคือคำบาลี แหม ง่ายดายจัง เฮ้อ เรียนต่อละกัน สระมีอยู่แปดตัว คิดได้ชัวร์จำไว้ให้ดี อะอาอิอีอุอู จำไว้หนูหนูเอโอก็มี ไม่นิยมควบกล้ำ เช่นมัจฉาสามี แน่นอนตัวสะกดตัวตาม ปุจฉากัญญาจักขุคัมภีร์ จำไว้ให้ดีนะหนู ไว้เป็นความรู้กันบ้างก็ดี นี่คือภาษาบาลี แหม ง่ายดายจัง เฮ้อ ไปต่อละกัน เรียนต่อในคำถัดไป รู้กันไหมสันสกฤตก็มี อักษรมีสามสิบห้า เพิ่มสอศาลาสอบอฤๅษี นิยมคำควบกล้ำ มัสยสวามี ไม่ใช้ตัวลอจุฬา แต่ใช้กรีฑาจุฬานะสี ใช้รอหันกันอยู่มากล้น จรรยาเป็นต้นภรรยาก็มี สระเพิ่มจากบาลี แม่ ลึลือไอเอา เฮ้อ รึลือไอเอา